ดูเพื่อนๆทีนี้มาม่าเราก็ เสร็จเรียบร้อยครับ นะเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันเลยทีนี้ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับวันนี้ผมผ่านบ้านๆครับนะ เราก็มีโอกาสดีครับวันนี้เราก็มาปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมครับ นะ รอพอ เส้นทางรถไฟนั่นแหละครับ นะเราก็มากับเพื่อนๆหลายคนครับวันนี้นะ เราก็มาดูแลความ ปลอดภัยให้พี่น้อง ทางรถไฟนั่นแหละครับ โนคุณน้องผมกำนันกำนันครับ เย้ สุดยอดอยู่แล้วครับน้องๆก็ตามครับน้องๆวันนี้ก็มีหลายตัวครับนะ มีแม่โอเล่มีเจ้าโชคครับ แล้วก็ แพนด้าแพนด้าตัวหนึ่งครับนะนี่มากับน้องชายผมด้วยครับไอ้แจ๋วหวานเจี๊ยบครับ
สวัสดีครับ
อะไรล่ะ
ไปโชคไป
รายงานตัวเลยนี่ล่ะ
วันนี้แจ๋วก็ ออกทำออกปฏิบัติภารกิจแต่เช้าครับเพื่อนๆ
<laughs> เรามากันแต่เช้าๆเลยครับ
กับพี่ๆ
นะ
หลายคนครับ
นะ สุดยอดครับอ่ะ
หนุกหนุกหนานเลยครับเพื่อนๆ
<laughs> ก็มาทีมงานเดิมครับวันนี้นี่หลายคนหลายคนครับ โอ้เช้าๆครับดูเส้นทางรถไฟครับผม อันนี้หลักเขตเก่าแก่ตั้งแต่สมัยโบราณครับ นะ อันนี้เป็นหลักเขต ของอำเภอลือเสาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับทีนี้นะ ฝั่งนี้ ก็จะเป็นหลักเขต เนี่ย
อำเภอระแงะ
ของอำเภอละแงะครับนะ ก็เป็นหลักเขตเป็นรอยต่อของอำเภอครับนะ วันนี้ ผมพันบ้านๆนะ เราก็ได้มาปฏิบัติหน้าที่ กับท่านอาจารย์เพชรหมอผีครับผม สุดยอดครับวันนี้
หอบครับพี่น้อง
<laughs> เดินมาไกลแล้วใช่ไหมครับ
ลากลับบ้านมา ก็ไม่ค่อยสบายหอบนิดหน่อยพี่น้องเอ๋ย
<laughs>
ได้มาถ่ายคู่กับ หลักกิหลักเขตพี่น้อง
นี่เราก็มาอาจารย์เพชรครับวันนี้ นะ ก็อาจารย์เพชรเพิ่งกลับมาจากบ้านครับนะไปเยี่ยมบ้านอันนี้กลับไปเยี่ยมบ้านที่สุรินทร์นะครับนะอาจารย์เพชรก็มี ของฝากมากมายมาให้น้องๆนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันครับผม นี่ครับเพื่อนๆวันนี้ เราก็ ปฏิบัติภารกิจเหมือนเดิมครับ นะ วันนี้เราก็มากับเพื่อนๆเราหลายคนครับ โอ้น้องชายผม นะครับ มากันหลายคนครับวันนี้อ่ะ ฝั่งนู้นก็มา อันนู้นน้องชายกำนันกำนันครับนะเราก็มาดูแล ความปลอดภัย เส้นทางรถไฟแหละครับวันนี้นะ ก่อนที่รถรถไฟจะผ่านนะครับ เราก็มาดูมาดูแลความปลอดภัยก่อนนะครับ เผื่อมีสิ่งแปลกปลอม ที่จะผ่านมานะ หรือว่ามีบุคคลที่ไม่หวังดีนะครับ นะ เอามาใส่ไว้เราก็มาดูก่อน นี่ แม่โอเล่เราก็มาครับ เห็นไหมแม่โอเล่ก็ตามครับวันนี้ นะ โอ้ เทือกเขาบรรยากาศสวยๆตอนเช้าๆครับนะเราก็มากันแต่เช้าๆเลย ภารกิจกันเสร็จเรียบร้อยครับ นะหลังจากนี้นะครับ ผมพันบ้านๆนะครับเราก็ นะครับเดินทางเข้ามา ที่ป่านั่นนะครับนะเพื่อเราจะได้ นะครับ ก็คือเราจะได้มารับประทานอาหารกันนั่นแหละครับ นะหรือว่า มา พักคอยรปภ เส้นทางอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราก็เดินลาดตระเวนกันจนทั่วหมดแล้วครับนะเราเดินมาแต่เช้าแล้วนะครับ ก็สายๆนะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะเราก็จะได้ พักผ่อนกันรับประทานอาหารก่อนครับ นะครับเพื่อนๆวันนี้หลังจากที่เรา
เพื่อนนี่ล่ะ
ปฏิบัติภารกิจเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้นะครับ ผ่านบ้านๆก็มากับ อาจารย์เพชรครับวันนี้นะ
สวัสดีครับ
อ่า
ก็ได้เวลาหลังจากเราพอรถไฟเสร็จแล้วเราก็ได้เวลาพักผ่อนพี่น้องมา หุงหาอาหารแล้วก็ต้มกาแฟกินพี่น้อง
เดี๋ยวเราก็ นะครับ เข้ามาก่อไฟทำอาหารกันก่อนครับ วันนี้ครับ <laughs> อาหารของเราในป่าครับ เป็นคนญี่ปุ่นครับวันนี้ มาม่าครับมาม่า เด็ดๆครับรสชาติเด็ดๆวันนี้ นะกับอาจารย์เพชรหมอผีครับ เนี่ยอาจารย์เพชรก็กำลังก่อไฟครับ นะ เข้าป่า เราก็ ส่วนมากก็อาหารง่ายๆครับ นะ มาม่าครับตัวหลัก เพื่อนๆเดี๋ยวอาจารย์เพชรก่อไฟครับเดี๋ยวหันบ้านๆจะไปเอา นะครับ เดี๋ยวเราไปเอาหม้อเอาน้ำครับ มาต้มก่อน ใช้กาคน
นั่นกระเป๋าน่ะ
หนังอะไร
น้องไปบ้านเราไปจำบ้านไม่ได้เลยใช่ไหม
โอ้ยเจียว โอ้ยโอ้ยระวังโตแต่ยาคือโตเต้า
บอก ดูครับเพื่อนๆอันนี้กาพิเศษนะครับนะ
อืมอืมอืม
อาจารย์เพชรก็แบกมาจากกองร้อยไกลเลยครับนะนี่พานสมไทยก็มาด้วยกันครับผมวันนี้
ครับผมมาช่วยพี่เพชรก่อไฟก่อน วันนี้ก็ว่างจากภารกิจนะครับ ก็มา ต้มน้ำกินกาแฟก่อนนะครับ ก่อนที่จะหุงข้าวกินกัน
เดี๋ยวรอน้ำใส่เลยครับ
การจอนมาเลย ใส่ชิ้นเล็กก่อนพี่เออ
มาลบเดลูกรู
เอา เอาใส่
อี ไอ้เธอพอ
เอาจับให้
โอเค อ่า
แมวเลย
แจม ไอ้แก้วจวดเอาไปตั้งนู่น เอาหลักมาหลักมาลูกลูกรู้เอาหลักมา เออตั้งให้คอยเดี๋ยวคอยจัดการเอง
ใช้มีใช้มี ใช้มีเพื่อนวะ กอาจารย์มีใจใช่ละ
ฮะ
ทำขาตั้งหม้อน้ำก่อนนะครับผม
เนี่ยเพื่อนๆแล้วก็ ก่อไฟเสร็จครับนะอาจารย์เพชรก็
ไม้ก็จะเป็น ไม้งามนะครับ
จัดการเลยครับวันนี้ นี่
ว่าจะ
ตัดไม้เตรียมตั้งหม้อครับวันนี้
งามตอนไหนนะครับไม่มีที่เกาะนะครับ
นะ ผมก็เอาเอาน้ำ
ตาเฮ้ย
นะครับเอาน้ำใส่กาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวก่อไฟติดเดี๋ยวเราก็ตั้งหม้อเลยครับ
เจ๋ว
ครับ
แหลมเลยนะครับผม
จะเอาผักกูดมาฝากอาจารย์เพชรเอาผักกูดมาฝาก
โอ้ ขอบคุณครับจ่า เดี๋ยว
ขอบคุณครับจ้า
เดี๋ยวไว้ไว้ทำกับข้าวนะจ่านะ
อ่า
เดี๋ยวทำอะไรกินกันวันนี้เจ๋วผักกูด
ต้องถามอาจารย์เพชรครับครับเชฟใหญ่ครับ
อาจารย์เพชรเนาะ เชฟใหญ่ไหมผักกูดมันมีนิดเดียวมันมันไม่ค่อยขึ้นไม่รู้เป็นไร
ไอ้นั่นเออไอ้ที่เพิ่งเตะสองสามวันอ่ะ
อ่าผมเห็นรอยคนเก็บ
โอ้ บรรยากาศคือดีนะครับไอ้ <laughs> มีหยังให้ซอยป่ะครับ
นะเดี๋ยว เรียบร้อยครับ นะเราก็ตั้งหม้อ ต้มน้ำครับรอน้ำเดือดครับ
อันนี้ นี่ก็ปักไป
เดี๋ยวค่อยมาชงมาม่ากันทีนี้นะครับนะเดี๋ยวเรารอน้ำเดือด
เออไปก็
เอานี่ปักไว้
นะครับ
ได้แล้วบ่มา
นี่แหละครับชีวิตในป่าครับ
โอ้
นะไม่มีอะไรมากมายนะครับเราปฏิบัติภารกิจเสร็จเราก็มาอยู่ใกล้ๆนั่นแหละครับรอพอนะครับรอพอพื้นที่ไปด้วยครับ นะเราก็มาทำกับข้าวหุงหาอาหารกินกันนะครับ หลายๆคนครับนะเราก็มากันหลายคนวันนี้ กับเพื่อนๆของเรานั่นแหละครับนะที่ ปฏิบัติภารกิจด้วยกันครับ นะ ก็
ช่วงนี้
ให้มันแค่โกนพี่ไทยเอ้ย
ติดง่ายหน่อย
ช่วงนี้อากาศดีครับ นะฝนก็ไม่ตกแล้ว
เข้าหน้าแล้งเนาะอากาศแห้งก็จะก่อไฟค่อนข้างง่ายหน่อย
นะ อ่า ครับดึกๆก็จะมีอากาศหนาวนิดนึงครับ นะ
ไม่ง่ายหรอกครับพี่น้องเท่าใครใครโกไม่เป็นก็ไม่ติดนะ
ก็ ตอนเช้าก็มีหมอกลง
ต้องมือต้องมืออาชีพอย่างเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ อาจารย์เพชรกอไฟกลางฝนมาแล้วพี่น้อง
นะ
ประสบการณ์ล้วนๆครับ
ไม่มีใครกอติดอาจารย์เพชรคนเดียวที่กอติดพี่น้อง
สุดยอดจริงครับอาจารย์เพชรครับ
ยอดมากเลยครับ
เนี่ย วันนี้ก็ได้อาจารย์เพชรเลยครับนะก่อไฟเดี๋ยวเราต้มน้ำ
ไปทุกชุดพี่น้องอาจารย์เพชรอยู่แบบนี้แล้วครับไปทุกชุด
โอเคสุดยอดมากเลย
มาม่ามาม่าครับอาหารหลัก นะ
รองท้องไปก่อน
ลองท้องไปก่อนครับมาทุก
ก่อนที่ข้าวข้าวจะสุก
นี่ครับ อุปกรณ์อาจารย์เพชรนี่อันนี้ก็กันกันผีได้เหมือนกันครับพี่น้องเวลานอนก็ปักไว้นะครับพี่น้อง
ยอดมากเลยครับ มีด
เพราะว่าลงของมาแล้วลงกระถาคุมมาแล้วพี่น้อง อ่า
สุดยอดครับอันนี้
มีด
สุดยอด
มีดอาจารย์สุดยอดเลยอยู่ป่าก็ได้อาจารย์นี่แหละอุ่นใจ
มีอาจารย์หมอผี เป็น
โอ้พี่น้องเอ๋ย
นะครับเรามา
ดูครับ
ทำกับคงกับข้าวแล้วครับหุงหาอาหาร
มันล่อคงไข่แล้วพี่น้อง
หนูกิน
หนูกิน
นี่มันล่อคงไข่ไปแล้วพี่น้องเอ๋ย
หนู หนูทำงานให้แล้วครับ
หนูกินมาม่าอาจารย์เพชรครับ
โอ้ตายไว้กลับบ้านสี่ห้าวันไปดูกลับมามันล่อของผมแล้ว
กิน กินของอร่อยด้วยนะ
เออนี่โลโฮอยู่โฮหนึ่งพี่น้องอันนี้มันล่อไปแล้วพี่น้องเอ๋ย โอ้
เดี๋ยวให้รอน้ำเดือดครับเราต้มน้ำก่อนครับเดี๋ยวรอ แป๊บ
รอ
นี่เพื่อนๆน้ำก็เดือดปุ๊บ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 แล้วครับ
น้ำไม่ต้อง
เสร็จเรียบร้อย ฮะเดี๋ยวเราไปชงกันเลยหลังจากที่เราต้ม น้ำเสร็จเรียบร้อยครับนะเดี๋ยวเราจะมาชงมาม่ากันเลยครับนี่น้ำเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย เดี๋ยวเราก็แกะมาม่ากันเลย <laughs> โอ้แกบอก เอออย่างดีครับอย่างดี มาม่าอย่างดีเลย โอ้ทุ่งนาเลยว่ะ มาม่าอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืมอืม
แล้วก็ไม่มีอะไรครับมาป่า ก็มีแต่มาม่า นี่กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับในป่า นะ
อืม
นะเพื่อน กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับในป่าไม่ต้องอะไรมากมาย เด็ดๆมาม่าวันนี้
โอ้คอมเมนต์ตอบแทนฝีมือจะ
ปูสะเลยนะ
ตอบกับผม
สี่ห่อพอมั้ง
เดียวกับพ่อเลย
นี่ปลอดภัย
เออพ่อเออ
อ่าเรียบร้อยทีนี้ เราใส่น้ำเลย
ลูกสาวอาจารย์เพชรน่ารัก น่ารักแท้ พ่อ ลูกสาวมีความสุขกับครอบครัวกับลูกสาวทำได้ทุกอย่าง
เราก็ใช้ของ จากธรรมชาติให้เป็นประโยชน์นะครับใบไม้มาจับ ก็ไม่ได้ครับนะหูร้อน <laughs> ร้อนจริงๆครับนี่
ความสุข
ใส่ไปเลย
ภาพแข็งแรงสุขความสงบ
โอ้เรียบร้อยครับ เดี๋ยว ทามาปิดนะครับ โอ้น้ำเดือดปุบๆเลยครับเพื่อนๆปิดเลยทีนี้ นะ รออีกห้านาทีครับทีนี้เดี๋ยวเราค่อยกินครับเพื่อนๆ นะเดี๋ยวเราก็มาปรุงกันเลยครับทีนี้ นี่เราก็ใส่ผง ผงมาม่านะครับ ที่เราแกะออกมาจากซอง นะ ใส่ เดี๋ยวเราก็นะครับ เพื่อนๆเรานั่นแหละครับทำเผื่อเพื่อนๆเราด้วยกินหลายคน ถึงจะอร่อยครับ นะเข้าป่า ถ้ากินคนเยอะอร่อยครับ แม่อร่อยได้ไงสายแล้ววันนี้ <laughs> เก้าโมงแล้วครับ <laughs> เราเดินกันมาไกลแล้วนะวันนี้เดินกันจนสายแล้ว ก็หิวนิดหน่อยครับ วันนี้ใส่มาม่าก่อน นะมื้อเที่ยงค่อยว่ากันใหม่ครับ แล้วก็มื้อเย็น นะ ใส่ปรุงแล้วเราก็ ใส่น้ำตาลนิดนึงครับ เติมรสหน่อย นะ รสรส อุ้ย น้ำปลาน้ำปลา นะ แม็กกี้ครับซอสฝาเขียว อันนี้เป็นฝาเหลือง ใส่ไปเลย เรียบร้อยครับ ชงชงทีนี้ อู้เพื่อนเต็มจานเลยครับ นะ เห็นไหม เดี๋ยวชงก่อน นี่ เสร็จแล้วครับ ทีนี้ ชิมชิม มีอะไรชิม อร่อยแล้วครับ นะหลายๆคนอร่อยดีในป่า นะครับบรรยากาศดีๆวันนี้หลังจากที่เรา ปฏิบัติภารกิจเสร็จเรียบร้อยครับ
ผม
อะไรครับ
ครับ กินข้าวด้วยกันครับเพื่อน
ครับผมกินข้ากินมาม่าด้วยกันครับ
น้องจ่ายผมถือจานมาแล้ว
กักกันนุยกักอะไรนะ
ๆอื้อหือ
กักกันนุยคืออะไรพี่
กินข้าว
อ๋อ
กินข้าวด้วยกันครับเพื่อนๆนะหลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราทานข้าวด้วยกันก่อนครับเนี่ยวันนี้ก็เมนูเมนูมาม่าครับวันนี้
แจ๋ว
นะกินกับ
อาหารญี่ปุ่น
อิ่มท้องไปก่อน
เพื่อนๆได้หลายคนครับผมขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดีคัรับจัมโบ้
บ
อู้
เกาหลี
เกา
เกา